เดี๋ยวบังเอียดจะมาตกแต่งโดยการ โค้งมัน เนี่ยทุกคนมันสามารถโค้งได้เหมือนกับเขาควายเลยทุกคน นี่ทุกคน ดูทุกคน มันแบบสวยมากอะครับน้องๆดู นี่คือ test นะครับทุกคนนี่ test ครั้งที่หนึ่ง test ครั้งที่หนึ่งทุกคน เห็นไหมทุกคนมันสวยแค่ไหน โอเค test กันเลยนะมึงพี่เนาะ Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดนะครับน้องๆสำหรับ EP นี้นะครับทุกคน บังเอียดก็จะมา เหมือนเดิมเพราะว่าจากคลิปที่บังเอียดได้ทำ มือกล้องอยู่นิ่งๆ จากที่บังเอียดได้ทำคลิป ทุกคนจำมาได้ไหม ปูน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  กระแสตอบรับดีมากนะครับ น้องๆ FC เอาไปทำตามนี่บอกเลยว่า ได้ผลทุกคนนะครับแต่ว่าที่บังเอียดทำไปคลิปที่แล้วมันยังแบบอันกระลิกจิ๊บจิ๊บจ่อยนะแต่มันก็ดังได้ระดับหนึ่งนะ แต่วันนี้บังเอียดจะมาทำแบบ แตรยักษ์นะครับทุกคนบอกเลยว่า บังเอียดใส่ทำไมอ่ะ เปิดดูหล่อกว่าใส่ก็ดีนะใส่นั้นก็จะหล่อนะโอเคนะครับผมเห็นเขาใส่แล้วดังก็เลยอยากใส่บ้างครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมว่า วันนี้บังเอียดจะทำแตรยักษ์ จะได้ยาวสักแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนี่ย แผ่นต้อง ต้นไม้ เห็นไหมต้นนี้ต้นเดิมโอเค เดี๋ยวบังเอียดจะมาเลือกใบที่สวยๆนะทุกคน ที่จริงบังเอียดนัดกับบางดินนะให้บางดินมาทำแข่งกับบางเอียดนะแต่บางดินแบบไม่กล้าไงน้องๆคือแบบบังเอียดโหดเกินนะครับทุกคน โอ้ขออนุญาตขึ้นหัวปกนะครับทุกคน
สวยสวย
สวยไหมใบนี้บังวิท
สวย
น่าจะใช้ได้นะ ก็ไม่รู้จะสวยสักแค่ไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดังดีสักแค่ไหนนะทุกคน คือแบบก็แบบ บางอย่างก็แบบเท่เกินนะครับ ก็ไม่อยากจะมัวครับน้องๆคือแบบ หล่อจัดอะเนาะ เอ้าแมวตามมาทำไมวะบังวิทต้องเลยให้ตากล้องไปเล่นโอเคไหม โอ้ ยุงกัดนะทุกคน เพื่อนน้องๆนะครับคลิปนี้ต้องกด 10,000 ไลค์เลยนะ เนี่ยตอนนี้ทุกคนเราก็ได้มาเป็นแบบนี้ครับทุกคน เยอะมากแล้วมันก็ตัดไม้จิ้มไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับวิธีการทำเอามาถ่ายใกล้ๆเลยมึง วิธีการทำนะ
หนังเลยนะ
ถ่ายที่มือมึงเห็นเลยนะ
โอเค
ทีนะมึงเห็นจะเลือก เอา เอาใบไหนดีอะ ใบนี้ก็ได้เนาะ คือการเลือกใบก็แล้วแต่ชอบนะทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะเลือกใบไหนดีอะ
ตอนนี้นั่งเลย
ใบไหนก็ได้ครับ แต่บังเอียดจะแนะนำนะให้เลือกแบบใบที่แบบ ขนาดสักเล็กๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าถ้าใหญ่ๆแรงมัน แต่ก็ไม่เป็นไรเลยเนาะ
อันเด็กก็ต้องเหล็กก่อนเนาะ
โอ้ยุงครบนะทุกคน โอเคบังเอียดว่าอันนี้ก็ใช้ได้เนาะ
โอเคท้ายมือนะ
ลองดูก่อน เรา ท้ายติดน้ำไงกันเนาะ
โอเค
โอเคแบบนั้นอ่ะ เราสามารถ test เสียงได้นะคนก่อนที่เรา warm อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะบังเอียดจะ test เสียงให้ดูนะ เราพับเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ถ้ามันเก๋ๆถ้ามันเก๋ พับเป็นแบบนี้ทุกคนให้มันติดแบบนี้นะครับแล้วเราเหลือตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็ม้วนไปเลยนี่
ไม่ทำเป็นเคยทำตอนเขาขายหลอกเสื้อทำ
ทำเป็นเลยมึงวิทย์ อ๋อ ดูทุกคนยุงขอบ เนี่ยเราสามารถพอเราม้วนเสร็จได้หนึ่งอันนี้เราสามารถ test เสียงได้นะ เดี๋ยวเราจะ test เสียงให้ดูก่อนนะคืออันสั้นกับอันยาวอ่ะมันจะดังคนละแบบกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะ test เสียงให้ดูก่อนว่าอันสั้นมันจะดังยังไงนะ
ไม่ดังนี่จบเลย
ไม่ดังไม่มีทางครับเพราะบังเอียดหูเกิน ดูนะทุกคน ให้ตายสิพระเจ้า มันดังดีเสียเหลือเกินโอเค เราไปม้วนกันต่อเลยนะถ่ายดีนะตากล้องนะตากล้องถ่ายไม่ดีคือแบบ แย่เลยนะบอกนะคลิปนี้อ่ะ กดถ่ายแล้วใช่ไหมมังวิทย์
ได้เลย
โอเคมันขึ้นตัวเลขแล้วใช่ไหม
ขึ้นเลย
ถ้าไม่ถ่ายนี่มั่วเลยนะ เฮ้ยหลุด
แมวแมวแมว
แมวออกไป
<laughs>
คือหลายคนนะครับน้องๆบอกว่ามันจะหลุดนะมันชอบหลุด
พับหนีต่อกันครับ
คือเราต้องม้วนแบบนี้นะครับต่อรอบเราสอดไปนี้ไปข้างใน แล้วก็เราก็ม้วนแบบนี้นะทุกคน ม้วนกลับมาเราก็กดอันนั้นไว้นะครับแล้วก็กลับมาหารอบเดิมทีนี้เราก็ค่อยไปนะครับ นี่ทุกคนมันก็จะไม่หลุดมันก็จะชับๆหน่อย โอเคมาดูเงินหมุนกัน หมุนแล้วไปต่อแล้วมาดูกันว่า แตรบังเอียดแตรยักษ์ของบังเอียดจะยาวรักแค่ไหนและก็จะสวยรักแค่ไหนทุกคน นี่ได้มาแล้วท่อนหนึ่งไปต่อเป่าลอง test โอ้โหให้ตายสินี่ขนาด2ท็อปนะทุกคนนี่ขนาด2ท็อป ยุงขอบ นี่2ท็อปก็แบบดังลั่นทุ่งแล้วนะทุกคน
ตรงนี้บายเนาะ
บายเลยบายเลยเป็นไงบ้างมังวิทย์ ขนาด2ท็อปเองนะเนี่ย มาดูท็อปที่3กันทุกคน
อุ้ยยุงขบ
โอ เคนะครับทุกคนไปต่อเลย ดีนะไม่เห็นลูกสาวแต่ลูกสาวเห็นแล้วมัวเลยเนี่ย โอเค
วิชาพังตัว
ชาบางตัวนะครับทุกคน ท็อปที่3แล้วก็ test ปกตินะครับเมื่อกี้ท็อป1ดังอีกเสียงนึงใช่ไหม2ดังอีกเสียงเดี๋ยวมาดูที่3กัน โอ้โห อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว ไปต่อไปต่อ มันสมชื่อใช่ไหมมังฟิต
ได้เล่นแน่ครับ
สมชื่อเลยว่าโหดจัดอะครับทุกคน
ได้เล่นแน่
รู้เรื่องแน่มังฟิตได้แน่เลยค่าถือกล้อง
อุ้ย
คือแบบไม่ต้องซื้อเลยใช่ไหมมังฟิตที่จริงมังเงียขายอัน350นะ รวมส่ง380มังฟิตได้ฟรีอ่ะ คือแบบ
3 วันมันก็เหี่ยวแล้ว
วันเดียวก็พอแล้ว
<laughs> วันเดียวเหี่ยว
โอเค ท็อปที่สี่ ไม่ทดลองหรือว่าทดลอง
ทดลอง
โอ้ ไปต่อทุกคนไปต่อไปต่อนี่มันก็ใช้ได้แล้วนะทุกคน มันก็ใช้ได้แล้วอะ แต่บางอย่างก็จะไปต่อเพื่อน้องๆนะครับทุกคน กดไลค์ให้ถึง10,000ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าน้องกดไลค์ถึง10,000ไลค์เดี๋ยวบางอย่างจะทำแบบยาวเท่าบ้านให้ดูนะครับทุย ยาวเท่าบ้านวะซัน
ว่าสั้น
ละเอียด นี่ทุกคน
ตบตีฮอกกันนะ
มันก็จะเริ่มสวยแล้วนี่ท็อปที่6นะทุกคน
โอ
ลองเสียง้ โอ้ให้ตายเถอะมันดังแข็งมากบังเอียดไม่โคตรเก่งเลยนะทุกคน
พระเจ้า
ไม่ว่าเรื่องอะไรอะบังเอียดเก่งทุกเรื่องอะ
นี่ครับเหลืออะไรอันอีกครับ
อันนี้ท็อปที่7นะทุกคน พี่ว่ารอบนี้อะลั่นทุ่งอะ คนข้างบ้านบอกว่าให้เงียบแน่เลย
บังดินไม่กล้าเลย
บังฟิตบังฟิต รู้เรื่องอะไรรอบนี้ นี่ท็อปที่8นะบังฟิตเนาะ ท็อปที่8ก็ลองหน่อยนะ ไม่นะ เฮ้ยท็อปที่9ที่9ที่9แบบบอกเลยว่าการทดลองเนี้ย มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมาก ก็เพราะว่า ยิ่งไกลท็อปมันก็ยิ่งม้วนได้สั้นขึ้น เพราะว่าอันนี้มัน สั้นนะครับท็อปที่10นะครับผมจะไม่ test นะครับพอ test น้องๆก็จะรู้ว่ามันเสียงแบบนี้ ท็อปที่11นะครับทุกคนไปกันต่อเราอย่าหยุดนะครับถ้าเราหยุดมันก็ไม่สุดที่ บังเอียดนะครับ มันจะสลับกันนะครับเพราะว่าทางซ้ายกับขวานะครับคือใบมันใบซ้ายใบขวามันจะสลับกันนะครับหัวท้ายเนี่ย ด้านอ่อนกับด้านแข็งมันจะสลับกันอยู่นะ นี่ทุกคนท็อปที่11ไม่ทดลองนะเราไปต่อกันเลยดีกว่าอย่าทดลองแหละเดี๋ยวจะได้รู้กันเลยว่า หลายๆทบ มันจะดังแบบไหนฮะ แต่ถ้าทดลองหมดเดี๋ยวก็มันก็ไม่ลุ้นเนาะ มันก็ไม่ลุ้นว่าจะดังแค่ไหนนะ เนี่ยทุกคนทีนี้พอเราได้แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เอาไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับแยง คือแบบบางอย่างจะทำแบบฝีมือนะขั้นเทพนะทุกคน เนี่ย จะแยงแบบนี้นะทุกคน แล้วก็แทงแบบนี้ แต่บางอย่างจะไม่แทงทะลุไปฝั่งนู้นนะ เพราะว่านี่มันเป็นสูตรของคนที่เขาเทพแล้วนะทุกคน เห็นไหม บางอย่างก็จะแยงไว้แบบนี้นะ ทีนี้บางอย่างก็ได้ แตรยักษ์ของบางอย่างแล้ว เดี๋ยวบางอย่างจะมาตกแต่งโดยการ โค้งมัน เนี่ยทุกคนมันสามารถโค้งได้เหมือนกับเขาควายเลยทุกคน นี่ทุกคน ดูทุกคน มันแบบสวยมากอะครับน้องๆดู นี่คือ test นะครับทุกคนนี่ test ครั้งที่หนึ่ง test ครั้งที่หนึ่งทุกคน เห็นไหมทุกคนมันสวยแค่ไหน โอเค test กันเลยนะมึงพี่เนาะ ให้ตายจิพระเจ้าอะไรมันดังขนาดนี้ทุกคนโอ้โห โอเคเดี๋ยวมันจะเทสให้ดูแบบตรงๆนะทุกคน เฮ้ เดี๋ยวมันจะเดินไปไกลตรงนู้นนะมึงพิดอยู่นี้นะถ่ายเห็นนะ
เห็นเห็น
มันจะดังแค่ไหนนะคันนะคันโบกนะ นี่คือการทดลองที่ดีที่สุดนะครับทุกคน เห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ ให้ตายเถอะทุกคน ให้ตายแต่มันอยู่เหมือนคนป่าเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนคลิปนี้ แจ๋วไหมน้องๆแจ๋วไหม นี่ทุกคน เขาควายแตรยักษ์ของเงียนโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คันเป็นที่สมควรนะทุกคน โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็บังเอียดขอตัวลาไปก่อนเพราะคันมากเลยโอเคแล้วก็ส่งมอบของส่งมอบแต่ก่อนทุกคนเอาบังวิทย์ลอง เอาอีกเอาอีก หันข้างหันข้าง โอ้เป็นไงบ้าง
เยี่ยม
เฮ้ย